รับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะแม่ลำดวนค่ะแมทภีรนีย์สวัสดีค่ะนาง request พี่ก้อย
สวัสดีค่ะสวัสดี น่ารักค่ะ
แมทเธอคือนางเอกที่ฮอตที่สุดในครึ่งปีหลังของช่องสามพี่พูดเลย
มันบังเอิญพอดีมั้งคะบังเอิญ เพราะว่าข้ามบดินทร์ที่ถ่ายไปก็ตั้งปีหนึ่งอะค่ะ ก็จะมาออกค่ะ
แล้วก็มามีขอเป็นเจ้าสาว
แล้วก็ ใช่ค่ะ อันนั้นก็นานเหมือนกันเพราะว่าต้องสลับร่างค่ะ ก็เลยใช้เวลาถ่ายนิดนึง
การทำงานละครพีเรียดเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ตอนแรกๆดีใจค่ะ แต่พอหลังๆแบบว่าหลายๆคนเริ่มพูดถึงแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกค่ะทำให้เราเกรงอะทำให้เราเกรงแล้วก็ตื่นเต้นนะคะพี่จ๋าตื่นเต้นว่าแบบโอ้ยตายแล้วถ้าเล่นไม่ดีนี่มันจะเป็นยังไงถ้าออกมาแบบอย่างงู้นอย่างนี้คือคิดเยอะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ข่าวว่านอยเหมือนกันตอนเล่นข้าบดินทร์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดจริงๆเคยนอยกับเรื่องไหน
นอยเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ เพราะว่าแบบเป็นเรื่องแรกที่เข้าไปเล่นฉากแรกแล้ว30กว่าเทค
ฮะ
แล้วก็ต้องยกกองเพราะว่าเล่นไม่ได้
30กว่าเทคคืออะไร
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะแมทก็คิดอย่างนั้นว่า30กว่าเทคคืออะไรพีระนี้ก็
แล้วมันเทคเพราะอะไรไหม
มันเทคเพราะแบบคือมันเกรงไปหมดอะค่ะพี่จ๋ามันเกรงด้วยบทที่แบบยากมากแล้วแบบเจอฉากแรกคือประมาณหน้าครึ่งบท คุยสลับกับสายไหม แต่ว่าสายไหมเขาก็จะแบบตอบมาคำนึงแล้วก็เราอีก5บรรทัดตอบมาคำนึงแล้วก็เราอีก3บรรทัดอะไรเงี้ยแล้วแบบเป็นคำที่ยากมากไม่ชินปากไม่คุ้นชินเลยอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็เลยแบบพังไปหมดวันแรก
แล้วพอออกมาก็มีกระแสนู่นกระแสนี่แต่พี่เชื่อว่าจริงๆแล้วอะแมททำออกมาได้ดีมากๆพอมีคำวิจารณ์อะแมทเจอกับมันอย่างเงี้ยแล้วแมททำยังไง
ขอบคุณค่ะ ต้องปล่อยอะค่ะเดี๋ยวนี้พอโตขึ้นแล้วแมทแบบเหมือนจะใช้ธรรมะเข้ามาช่วยนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นคนแบบปฏิบัติหรือไปนั่งสมาธิหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะคะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบว่าอย่างที่บอกคือคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่ถูกรักไปทั้งหมดทุกคนบนโลกไม่มีใครที่ถูกเกลียดไปหมดทุกคนบนโลกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับการเป็นไปอย่างเงี้ยให้ได้
ได้มากขึ้น แล้วทีนี้ร่วมงานกับน้องเจมส์มาเป็นไงบ้าง
เจมส์เขาเป็นคนตั้งใจอะค่ะตั้งใจแล้วก็ทำออกมาได้ดีเกินแมทคิดว่าทุกคนที่ได้ดูแล้วน่าจะเกินคาดหมดเลยรวมถึงแมทด้วยค่ะตอนแรกบอกว่าเจมมาคือเราก็รู้แล้วว่าน้องเด็กมากตอนนั้นน่ะนะคะ2ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
น้องก็ยังเด็กมากเราก็แบบโอ้โห ยังไงเราจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วคือพอมาเจอน้องเขาก็เป็นเด็กที่สดใส
เราจะทำงานด้วยกันได้ไหม
ก็เลยพาให้เราสดใสไปด้วยก็เลยทำให้เราแบบเป็นคุณพี่เหมได้อะไรเงี้ยพอเขาก็งุ้งงิ้งมาเราก็แบบงุ้งงิ้งกลับอะไรเงี้ยก็ช่วยแมทได้เยอะเหมือนกัน
พูดถึงชีวิตแมทนิดนึงตั้งแต่เด็กๆที่บอกว่าหน้าฝรั่งหน้าฝรั่งเนี่ยแมทเป็นลูกครึ่งอะไร
นอร์เวย์ค่ะ
เด็กๆอยู่ที่ไหนเกิดที่
เกิดที่ไทยโตที่ไทยเรียนที่ไทยหมดเลยค่ะ
เด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมายังไงใช่ไหมดุมะดุมะ
ดุค่ะดุ
ใครดุ
คือปาก็จะใจดีแต่ถ้าเกิดว่า just say no
ต้องเชื่อ
ก็คือ
คำไหนคำนั้น
ใช่
และแม่
แม่นี่ดุมา ดุมากเลยทำให้แมทเป็นคนที่เชื่อฟังกฎแล้วก็มีระเบียบจนถึงตอนนี้ค่ะคือเราจะยังไงก็ได้แต่ว่าส่วนรวมต้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดแม่ดุมากนางก็ยังหลอกแม่นะเพราะได้ข่าวว่าตอนเด็กๆไม่ชอบอาบน้ำเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่ชอบอาบน้ำเลยแต่กลัวแม่มากก็เลยใช้วิธีการถูแขนเอาสบู่ถูแขนแล้วก็บอกแม่ว่าอาบน้ำแล้วจริงๆไม่เชื่อดมสิแล้วให้ดมแขนว่า
โอ้เผาอ่ะมันก็ไม่ว่าทุกคนต้องเคย
ไม่เคยพี่ไม่เคยแบบ <laughs> พี่อาบน้ำทั้งตัวถ้าพี่จะลงทุนถูสบู่แล้วพี่ถูไปเลยทั้งตัวดีกว่า
ไม่ว่าทุกคนต้องเคยอ่ะพี่จ๋าเคยก็พูดหน่อย
ไม่ใช่พี่อ่ะ <laughs> ไม่
ก็นั่นแหละค่ะมันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเด็กๆมันไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่าแบบไม่อยากอยู่ในห้องน้ำว่ามันไม่สนุกมันอยากออกมาดูการ์ตูนอยากออกมาเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามีอะไรเล่นเงี้ยถ้าเอาแบบบาร์บี้เข้าไปเล่นหรืออะไรเงี้ยนะจะอาบได้นานแบบสระผมไปด้วยอาบน้ำให้มันไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็ไม่อาบอยู่ดี
เดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้ก็ยังขี้เกียจอาบ
ว่า
ไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ชอบอาบน้ำอะทีละเน
ไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบอาบน้ำอะคือมันต้องมี feel อะการอาบน้ำของแมทต้องแบบ
เดี๋ยวอาบน้ำต้องมี feel คืออะไร
feel ต้องมาว่าโอ๊ยฉันอยากอาบน้ำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจะแบบจะเต็มใจอาบ
นางเป็นเด็กที่เรียกว่าอินดี้นะเป็นเด็กอินดี้ตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่มีความคิดของตัวเองสูงคือถ้าตัดสินใจว่าฟังครูพูดไม่รู้เรื่องก็จะบอกครูว่าไม่รู้เรื่องไม่อยากอยู่ตรงนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่เป็นคนรั้นมั้งคะผู้ใหญ่เขาชอบว่าแมทเป็นคนรั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืมอืมยังไง
ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่อะไรเงี้ยไม่กับสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่อยากทำอะแต่ว่าแมทก็ไม่เสียใจนะคะที่แมทแบบได้ทำไปอะไรเงี้ยสมมติแบบเราอย่างสมมติโดดเรียนเงี้ยมันก็เป็นเรื่องไม่ดีหรอกเพียงแต่ว่าเราก็โดดไปเล่นวอลเลย์อะไรเงี้ยอย่าง
อืม อ่าอ่า ไม่ได้ไปไหนที่ไม่ดี
ใช่ใช่ค่ะคือรู้สึกว่าการได้ออกกำลังกายในการตบวอลเลย์มันน่าจะมีประโยชน์กว่าอะไรเงี้ยก็เลยไปอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ว่าอะไรมะ
ไม่ว่าค่ะไม่ว่าเลยแต่จริงๆก็ไม่เคยตกนะคะ
จริงเหรอ อืมอืมอืม
แต่แค่แบบว่าเข้าไปสอบแล้วแบบว่าเฮ้ยผ่านแล้วแหละผ่าน51ข้อแล้วแหละแล้วก็ออกจากห้องเลยแล้วก็ที่เหลือไม่ทำอะไรเงี้ย
เออ อันนี้คือจริงๆ คือหมายความว่าท่านมั่นใจว่าสมมติข้อสอบมี100ข้อ51ข้อจะผ่านนางก็จะทำแค่51ข้อ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เหลือ
ก็มันเสียเวลาคือมันผ่านแล้วไงคะคือมันผ่านแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องทำไปทำไมอะไรเงี้ย
เดี๋ยว แบบเอาเกรดอะไรอย่างงี้ไม่เอา
ไม่ค่อยอะค่ะเพราะว่าคืออาจจะด้วยแบบน่าจะด้วยแบบอยู่ที่บ้านด้วยอะค่ะคือพ่อกับแม่ไม่ได้บังคับอย่างเงี้ยก็เลยแต่รู้สึกว่าการสอบตกกันต้องไปซ่อมมันคืออะไรที่แบบเฮ้ยอ่อนหว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยทำแค่พอให้ผ่านเพื่อจะได้แบบปิดเทอมเราก็จะได้ไปร้านลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องซ่อมแต
เออ แต่ไม่แคร์ที่มันจะแบบว่าถ้าทำอีกสัก40ข้อแล้วคะแนนจะเพิ่มอะไรเงี้ยเหรอ
่ ใช่ พี่จ๋าเชื่อป่ะแบบเพื่อนในห้องอะสมมติเต็มร้อยเงี้ยแกเราได้89เองอะพ่อแม่เราต้องด่าแน่เลยเงี้ย ไม่เข้าใจอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะ
ได้51ก็พอแล้ว
พอแล้วค่ะผ่านค่ะ
แต่ว่ามีความฝันในส่วนของการเรียนอยู่อย่างหนึ่งคืออยากเข้าไปเรียนที่ศิลปากรมาก
ใช่ค่ะมากๆสรุปว่าสอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะคือ
สรุปว่า เนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เขาไม่เอา 51
ใช่ค่ะคือจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นวิชาการมากอะไรเงี้ยวิชาการเราก็สอบผ่านในเกณฑ์แต่ทีนี้เราไม่เคยด้วยความที่แบบเป็นคนชิลๆมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยไม่รู้ว่าเราคิดว่าเราวาดรูปอะได้แล้วซึ่งเราไม่รู้ว่านอกจากโรงเรียนเราอะมันมีแบบมหากาพย์อยู่อีกมากมาย
อืม อ่ะฮะ อืมอืมอืม
ซึ่งเราไม่เคยรู้ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบถ้ามีลูกจะสอนลูกมีน้องจะสอนน้อง ว่าจริงๆแล้วโลกเรามันเป็นเนี่ยเป็นไปยังไงคือไม่ใช่แต่เรื่องเรียนนะคะพี่จ๋า
อ่าอ่า
มันมีประสบการณ์หลายอย่างซึ่งการใช้ชีวิตอยู่โลกภายนอกที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านกับไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่โรงเรียน มันมีอีกเยอะมาก
มันมีเยอะมากซึ่งแบบพอเราเข้ามหาลัยเหมือนแบบ เฮ้ย
พวกคนพวกนี้มาจากไหนกัน
นี่คือโลกของมนุษย์
อืมอืม
จริงๆ
อะไรของมหาลัยนี้ที่ทำให้อยากไป
ไม่รู้เหมือนกันนะคะคือแบบแค่ฟังชื่อก็แบบขนลุกแล้วอ่ะอยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งอะไรก็ได้วิชาไหนก็ได้คณะอะไรก็ได้ที่แบบจริงๆแค่เดินผ่านก็แบบมองแบบมองรั้วมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือสรุปแมทก็ได้เรียนที่คณะศิ
ศิลปกรรมศาสตร์สาขาการละครที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
ลปกรรมที่ธรรม เป็นยังไงบ้างตอนเรียนที่ธรรมศาสตร์
สนุกค่ะสนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากงานเยอะมากทำทุกอย่างทำฉากเขียนบท
อืม
กำกับนักแสดงทาสี costume ทุกอย่างทำหมดเลย
แมทในตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่มันจะต้องมีเด็กอีกหลายคนที่ผิดหวังจากการ admission คือไม่ได้เข้าเรียนในคณะที่ตัวเองชอบหรือบางคนก็ไม่ติดอะไรเงี้ยแมทมีกำลังใจให้กับน้องๆที่เขากำลังเผชิญกับความผิดหวังจากการศึกษาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หมายว่าการที่จะเข้ามหาลัยไหนมันเป็นความฝันของแต่ละคนไม่ว่าจะรัฐบาลหรือไม่รัฐบาลต้องสอบหรือเข้าเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันก็มีอย่างที่แมทเรียนถ้าได้ศึกษาเงี้ยคนที่เป็นนักศึกษาเขาจะรู้ว่ามหาลัยไหนที่โดดเด่นในเรื่องของอะไรอะไรเงี้ยค่ะไม่จำเป็นต้องชื่อเสียงไม่จำเป็นต้องชื่อของมหาลัยการมีความฝันมันก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้เงี้ยมันไม่อยากให้มันแบบไปเป็นทุกอย่างของชีวิตชีวิตฉันพังแล้ว
อืม อืมอืม อืม อืม
พ่อแม่ฉันชีวิตฉันอนาคตของฉันมันไม่ใช่อะค่ะ
มันเป็นจุดนิดเดียว
จริง ใช่เป็นจุดนิดเดียวมันก็อาจจะเป็นบันไดก้าวแรก
อืม
แต่ว่าก้าวต่อๆไปมันเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างเองมากกว่าก็อยากให้แบบมีใจถ้าเกิดทำอะไรก็แล้วแต่มีใจทำมันให้ดีอย่างเงี้ยมันก็จะดีเองอะค่ะ
อืม ดีมากช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับแมทว่าเข้ามาทำงานแสดงเราเข้ามาในวงการนี้ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องส่วนตัวกับแมท ภีรนีย์กันในช่วงหน้าค่ะ
Hashtag sweet.